สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คงมีข่าวข่าวเหมือนเดิมๆนะ ผมว่ามัน ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ จุดที่มาแย่งกระแสข่าวก็คือประสิทธิ์เจียวกก อันนี้สำคัญเลย สำคัญนะผมว่า มันเป็นการเปิดโปง ตื้นลึกหนาบางอะไรอย่างๆ หลายๆอย่างใน สังคมไทย นะครับ แล้วก็มีเรื่องนางงาม นะครับ ที่นางงามพม่าที่ไปชูป้ายพม่า พม่าก็ยังคง เป็นเรื่องราวที่จะต้อง ติดตามนะครับ แล้วก็อะไรอะไรอีกตั้งหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับ คือผมว่าบางทีนะเราคนเราเนี่ยเข้าใจคำว่าดิจิตอลผิดๆถูกไหมครับคำว่าดิจิตอลผิดๆนะครับเอ่อ เอ่อ คอนเทนต์ก็สุคอนเทนต์ก็อยู่ส่วนคอนเทนต์นะครับ ส่วนเรื่องดิจิตอลก็คือเรื่องดิจิตอล ดิจิตอลมันก็เป็นแค่ วิธีการแล้วก็รูปแบบ ในการเข้าถึงคอนเทนต์ นะครับ จริงๆแล้วกระทรวงดิจิทัลเนี่ย ไม่น่าจะไปยุ่งเรื่องคอนเทนต์มากมาย นะเห็นพอดีผมเห็นวันเสาร์ผมดูรายการรายการหนึ่งมันมีการพูดถึงเรื่องการกดไลค์กดแชร์ ถูกไหมครับ อ่า อย่างนี้นะ ผมก็เห็นด้วยว่ามันมี ความตั้งอกตั้งใจในการที่จะแชร์หรือการกดไลค์อะไรต่างๆ ไอ้ตรงนี้มันเป็น ถามว่ามันเป็นความดิจิตอลไหมใช่ใช่ digitally ถูกไหมครับ อ่า แต่ถ้า แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดใคร ไม่สบายใจ นะครับ ใครไม่สบายใจในเนื้อหาที่ against ตัวเองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ หรืออะไรต่างๆเนี่ยกระทรวงดิจิทัลก็ไม่น่าไปยุ่งเกี่ยว ถูกไหมครับ เออ ไอเอาใครมีเป็นคอนเทนต์ไหนก็เราเล่นกับคอนเทนต์นั้น ถูกไหมครับ วันนี้กระทรวงดิจิทัลเนี่ยน่าจะเป็นกระทรวงที่ คำนึงถึง ห้าจี คำนึงถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามารองรับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับ และในอนาคต ปัจจุบันและอนาคตว่าเราจะตามเขาทันไหม ฟังแล้วก็เหนื่อยนะครับ ยิ่งผมได้รับรู้เรื่องราวของการพัฒนาการของ เวียดเทลนะครับ หรือว่าในเวียดนามนี่ผม หนาวเลยนะครับ เพราะว่าอัตราการแข่งขันอัตราการต่อสู้ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันรวดเร็ว แล้วก็ ต้องต่อสู้กันแบบ ให้ความร่วมมือกัน ถูกไหมครับ เอ่อวันนี้ก็มีน้องโพสต์ขึ้นมาอันหนึ่ง ผมก็ไม่มีอะไรหรอก ผมก็แซวนะครับ ก็บอกว่าไอ้คนทำก็ทำไป ไอ้คนพูดก็พูดไป ถูกไหมครับ เขาก็คงกระแนะกระแหนว่าไอ้ไอ้คนพูดทำไมไม่มาทำ ถูกไหมครับ ไอ้คนทำก็คงพูดไม่ออกก็เลยไม่พูด ถูกไหมครับ ผมก็บอกก็สมควรไง ผมเป็นคนพูด ผมก็มีหน้าที่พูด เองมีเองมีหน้าเองมีหน้าที่ทำเองก็ทำไป แล้วฟังที่พูดด้วย จริงไหม <laughs> เอาก็เรื่องจริง แล้วถ้าพูดแล้วไม่ทำเองก็ผิดนะถูกป่ะ ใช่ไหมอ่าคือคือคือ คนมีหน้าที่พูดก็ต้องพูดไป พูดให้ถูก พูดให้รู้เรื่อง พูดให้ถึงทุกคน สื่อสารไป เห็นไหมครับ ไอ้ส่วนที่คนทำก็ต้องฟัง ฟัง อย่าทำโดยที่ไม่ได้ฟัง เห็นไหมครับ แล้วไอ้คนทำเนี่ย ทำเสร็จจะดีจะเลวก็ต้องไปพูดให้ไอ้คนที่พูดเราฟังว่าไอ้ที่เองสั่งมาที่เองวางแผนมาน่ะ มันไม่ถูก ถูกไหมครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยไง ผมก็บอกว่า เนี่ยแหละเป็นความ silo thinking ถึงแม้ว่าจะเป็นคำ พูดที่เราเอามาแบบแซวเล่นกันอย่างเงี้ยถูกไหมครับ แต่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันบอกว่าไอ้คนพูดคนทำเนี่ย ผมไม่ได้คนทำผมเป็นคนพูด แต่ว่าก่อนที่ผมจะพูดผมทำอะไรบางอย่างมา ผมถึงพูดได้ ถูกไหมครับ แต่แต่แต่ไอ้ไอ้คนทำนะมันก็ต้องทำตามที่คนพูดคนสั่งหรือคนออกแบบคนดีไซน์ นั่นมันนั่นมันนั่นมันคือ collaboration ใน life cycle ของการทำงานร่วมกัน ของคนในสังคม ถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีหน้าที่ทำคุณตั้งใจทำให้ดี แล้วคุณก็สื่อสารกลับขึ้นมา วันหนึ่งคุณอาจจะมาเป็นคนพูด ถูกไหมครับ อะไรทำนองนั้น นั่นแหละครับ คือแล้วไอ้ไอ้คนพูดอ่ะ ส่วนมากคนพูดจะอยู่สูงกว่าเป็นคนสั่ง ก็ต้องเห็นใจคนทำด้วย รู้ถึงบริบท เพราะฉะนั้นมันมีจุดที่เชื่อมโยงกันระหว่าง top down นะครับ top down top to bottom bottom to up ขึ้นไปสื่อสารกัน มันมันเป็น collaboration กันทั้งใน horizontal และใน vertical ที่เกิดขึ้นในการจัดการ ถูกไหมครับ ฉะนั้นฉะนั้นผมก็แซวน้องไปบอกว่า เฮ้ยมัน ก็ไม่แปลกหรอก มันก็ต้องมีคนพูดกับคนทำ อ่าอย่าไปว่าเขาเลยนะ แต่ว่าเฮ้ยแล้วมันเชื่อมโยงกันไหม มันเป็น พี ดี ซี เอ กันไหม มันมีการสื่อสารกับผมมันก็เหมือนรัฐบาลเวลานี้รัฐบาลพูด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 ไป ไอ้คนทำก็ทำทำไปไม่รู้มันทำตรงตามที่พูดหรือเปล่า ถูกไหมแล้วบางทีมันก็พูดแบบ ไม่เหมือนกันสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วมันก็เยอะนะแล้วมันก็สื่อสารได้เยอะไอ้ข่าวสำนักข่าวโน้นไอ้ช่องโอ้นี้ช่องข่าววิวิเคราะห์ข่าวเยอะมากเลย ถูกไหมมันมี Data เต็มไปหมดเลยอ่ะ ถูกไหม แล้วผมผมก็เลยมานั่งนึกบอกโอ้ตอนเนี้ย มันก็จะลิงก์กับไอ้คำที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี้ว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เมื่อวานนี้หรือเมื่อวันซืนเนี่ยที่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ skill ของยุคนี้มันคือ skill ของการ การทำ System Thinking Reconnecting the Dot ต้องเห็นภาพกว้าง ผมก็นึกอยู่ในใจบอกว่าโอ้ยเพราะ Data มันเยอะมากเลย นะรับข้อมูลมา อย่างประสิทธิ์เจียวก๊กเนี่ยรับข้อมูลมาเยอะๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าอะไรแต่ว่านี่คือ fact ที่เกิดขึ้น ข้อมูลจาก พี่แอดข้อมูลจากพี่เช็คข้อมูลจากคุณช่อข้อมูลจากอะไรไอ้ ดารา แล้วข่าวจากอะไรต่างๆมาแล้วคุณ connecting the dot ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมครับอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเก็บข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง Data เนี่ยผมว่าเรื่องสำคัญในยุคใหม่ยุคปัจจุบันยุค ห้าจี ยุค Smart City ต่างๆ Data จะเป็นตัวแปรสำคัญใน การ ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับมันก็มีคำที่เป็นคำเขาบอกว่า Data Analytics นะครับยุคใหม่ยุคนี้เป็นยุค Data Analytics คุณต้องทำ Analytics แม่งชีวิตผมเรียนมาแต่ Data Analysis และจนเกษียณละจนจนใกล้จะเกษียณละแล้ววันดีคืนดีมามันมี Data Analytics มาอีก อะไรวะ มันคืออะไร ผมก็สงสัยมาตั้งนานแล้วแต่แต่ผมก็ไม่ได้ เคยที่จะไปคิดว่ามันจะแตกต่างกันยังไงแต่วันนี้ผมบอกว่าโอ้โหเรามีแหล่งข้อมูลมากมาย เราก็อยากจะเชื่อแต่บางครั้งเราก็เชื่อไม่ได้ ถูกไหมครับอ่าพอเราเชื่อไปปุ๊บพอเรารู้ไปปุ๊บพอเราทำ data analysis ไปแล้ว reconnecting the dot แล้ว ส่วนแล้ว so what มันมีผลประโยชน์อะไรกับตัวผมไหม มันมี impact อะไรในการตัดสินใจไหม ฉะนั้นวันนี้เวลาเวลาเราพูดถึงคำว่า data analysis อ่ะมันก็เป็นวิธีการวิเคราะห์ data แบบหนึ่ง ถูกไหมครับอ่ามันมีเครื่องมือต่างๆ มากมายในการวิเคราะห์ นะครับตั้งแต่คุณเรียนมา statistics นะครับ decision analysis ถูกไหม data analysis การวิเคราะห์ data แบบกลุ่มแบบตายต่างๆเต็มไปหมดเลย data แบบแบบโอ้ยแบบมีเล็กน้อยสุ่มอะไรอย่างเงี้ยเรียนมาตั้งแต่ตลอดชีวิต นะครับแต่วันนี้พอคุณมาทำ analytics ปึ้งปุ๊บเขาบอกว่า data analysis มันเป็นส่วนหนึ่งของ data analytics แต่ analytics นั้นมันก็คือการ เอา data นั้นมาวิเคราะห์และตัดสินใจ based on decision ทางธุรกิจหรือบริบท ถูกไหมครับ อันนั้นคือการวิเคราะห์ วันนี้ผมผมผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมฟังข่าวประสิทธิ์เจียวกกมาปุ๊บเนี่ย ผมก็คงมีแค่ data analysis ว่าไอ้ความเป็นจริงมาขนาดไหน ผมไม่ analytic อะ ผมไม่เอาไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตผม ผมก็ฟังเฉยๆ ถูกไหมครับ นั่นนั่นนั่นหมายความว่าวันนี้ Data ต่างๆที่มาเนี่ย สิ่งที่เราเห็นเนี่ย บางครั้งมันก็มีประโยชน์กับตัวเรา บางครั้งมันก็แทบไม่มีประโยชน์กับตัวเรา มาถามว่าวันนี้ เรามีทิศทางในการตัดสินใจของธุรกิจเราของชีวิตเราผลประโยชน์ของเรา เราก็จะไปควานหาเอา Data เหล่านั้นมาใส่ แต่ตลอดชีวิตเราที่ผ่านมา มี Data ถั่งถมเข้ามามากมาย นี่ยังดีนะว่าในอดีตเนี่ยไม่มีดิจิตอล แต่วันนี้มันมีดิจิตอล แล้ว Data ทั้งใหม่และเก่าก็ถั่งถมเข้ามาในรูปของดิจิตอล ถูกไหมครับ Data Analytics มีหน้าที่เขี่ยออกนะ อันไหนไม่เกี่ยวเอาออกไปนะ ถูกไหมครับ Data Analysis เราอาจจะ Analysis Data เต็มไปหมดเลย แต่เราต้องรู้ว่าอันไหนมันเกี่ยวข้องกับตัวเรา อันไหนไม่มันมันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเรา ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะทำ Data Analysis เนี่ย มันต้องตอบได้ก่อนว่า ไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันมันมีผลอะไรต่อธุรกิจของประเทศไทยหรือเปล่า แต่ว่าประเด็นข้อที่มันเลวร้ายคือเราก็ไม่รู้เลยว่า สุดท้ายแล้วทิศทางที่จะเป็นไปนะครับ การดำเนินงานของประเทศไทยที่สำคัญมันคืออะไร มันรู้สึกมั่วๆกันไปหมด ถูกไหมครับ ในในภาวะวิกฤตของของในภาวะเนี่ยอย่างตัวอย่างเช่นในภาวะวิกฤตของของที่เราจัดการกับโควิด อยู่ดีก็มีนโยบายปราบปรามคอร์รัปชันขึ้นมา บ้าหรือเปล่าอ่ะนะครับ เพื่อนผมเขียนอะไรบอก เฮ้ย ผมได้ยินนโยบายเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆ ถ้าเด็กๆก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กว่าปีอ่ะ นั่นน่ะสิ แล้วก็เห็นมีสำนักงานปปช สปป เต็มไปหมดเลย แล้วสุดท้ายคุณจะมีวาระแห่งชาติทำไมวะ เออ มันใช่เรื่องไหม มันมันใช่เรื่องเวลานี้ไหม เวลานี้เป็นเวลาที่เราต้องฟื้นคืนเศรษฐกิจ เป็นเวลาที่เราจะต้องจัดการกับโควิด จัดการกับวัคซีน นี่นี่แสดงว่าไม่มี analytic analytic mind คือไม่เข้าเรื่องในการที่จะเอา Data มาใส่ เอาอะไรต่างๆ ผมอ่านข่าวผมบอกขยะไม่เอา ใช้ไม่ได้ ผมว่าอันนี้แหละครับคือคือประเด็นสำคัญ แต่ประเด็นเนี่ยประเด็นผมก็คือ ประเด็นผมก็คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Data Analysis หรือก็ Data Analytics หรอก ประเด็นก็คือเราเข้าใจบริบทของชีวิตเรา เราเข้าใจบริบทของบริษัทเรา เราเข้าใจบริบทขององค์กรและของประเทศที่เราต้องโฟกัสไหม ถ้าเราเข้าใจเราจะรู้ว่าเราควรจะไปเอา Data อะไรมา ข้อมูลอะไรมา แล้วคิดตัดสินใจเพื่อมุ่งไปสู่จุดนั้น เช่นเดียวกันพี่น้องทุกคนที่อยู่ในประเทศ ได้รับข้อมูลแตกต่างมากมายมา ต้องรู้จักกรองครับ ต้องรู้จักไอ้นั่นกับมัน จะไปอินกับมัน อย่าไปหลงกับมัน เพราะบางเพราะบาง Data ปุ๊บ พอเราใส่เข้าไปในหัวสมองเราปุ๊บเราซึมแล้ว เราหลงกับมันแล้วเขาพูดอะไรเราก็เชื่อ ถูกไหมครับเราพูดอะไรเราก็เชื่อว่าเชื่อแล้วแล้วมันจะทำพาให้เรามันเบี่ยงเบนออกไปจากทิศทางที่เราควรจะเป็น วันนี้ถ้าถามถ้าถ้าถามผมบอกว่าแล้วผมตัดสินใจยังไง ผมก็ต้องตอบว่าไอ้สิ่งที่เราจะคิดตัดสินใจนั้นน่ะ มันเอฟเฟก กับเรามากขนาดไหน มันเอฟเฟกกับประเทศมากขนาดไหน มันเอฟเฟกกับประชาชนมากขนาดไหน นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำและสิ่งสำคัญมากเลย มันต้อง align กัน และไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่มีแต่ Big Data มีแต่ Big Data แต่คุณไม่มีทิศทาง พอคุณ Big Data คุณ Analytics ไม่ได้คุณแต่มีเครื่องมือแต่คุณไม่มีโจทย์ให้เขา เพราะคุณไม่มีโจทย์เพราะคุณไม่รู้ว่าประเทศไทยจะไปในทิศทางไหน เพราะผู้นำไม่สามารถที่จะบอกได้ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ